สบายดีเนาะทุกคนมาพบกับช่องอ้ายพุด-Channel มื้อนี้เราจะพาทุกคนมาเบิ่งคลิป อันเขาว่าคลิปการกินโชว์ของชาวจีนเนาะทุกคนแบบกินแบบ หนนะ แล้วก็ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะก็บังเอิญว่าแบบมีคนท้วงเขาว่าเออ คือบ่ทากับแป้งแน่สงสัยแบบสิว่าหน้าเฮาดำเด้เนาะเจ้าย่าเจ้าย่าเดี๋ยวเฮาทาให้ เบิ่งเดี๋ยวเราจะมาลองทากับแป้งเนาะเกิดมาเนี่ยบ่บ่เคยทากับแป้งหั้นนะเกิดมาแบบตัวน้อยๆก็แบบ ออกมาแบบย่างแล่ๆๆๆไปเลยแบบกระโปงกระแป้งบ่มีทานะนี่ขี้ต้มขี้ต้มพู เดี๋ยวเรามาทา ลองเบิ่งเนาะ อืม <coughs> สมัครกับแป้ง เป็นจั่งใดขาวแล้วบ่บัดนี้ฮะ หรือว่ายังยังแบบ ยังขาวบ่พอ พอแล้วเนาะ ไปเบิ่งคลิปกันเลยเนาะทุกคน ไปเบิ่งคลิปกันเลย อืม
满月皇后。
บังเอิญว่ายังบ่ทันได้กินข้าวอืมเขากินแบบ อืม โอ้ อืมขาหมู
太好吃了。
เขากินแล้วเขาต้องกินกระเทียมเนาะแบบแก้แก้เลี่ยนนะ มันคือหยัง แบบ ใส่หมูบ่ แบบเอออยากคล้ายๆกับไส้หมูเนาะ แม่นบ่เขาต้องมีแนวกินแบบแก้เลี่ยนแบบหัวหอมผักชงผักเคียง แล้วกิน อืม โอ้หิวข้าว <laughs> เห็นเขากินแล้วหิวข้าวอ่ะ
怎么？
คือหยัง ปิ้งปลา
鳗鱼火鸡面，谢谢你兄弟。
คล้ายๆกับปลาไหลอะคล้ายๆกับปิ้งปลาไหล
嗯。
อืม อื้อหือ เต็มคำเต็มคำแบบคำแบบแบบ โอ้ หิวข้าว แบบจับมากินเนี่ยแบบ พวกพี่คืออยากจะล้วงมือเข้าไปในโทรศัพท์แล้วก็จับมันออกมากินนะ เออ อืม อืม แบบปลาหมึกเขากล้ากินได้เนาะแบบ บ่เป็นแบบเออ ข้างในมันแบบเขาบ่ได้เอาออกเลย ก็อยากอยู่ได้ปลาหมึกอันนี้ครับ ปลาหมึกเป็นโตเลย อยากลองกินได้จักเทื่อ แซ่บบ่เวีย เออ แบบไส้มันก็บ่ได้ออกขี้มันก็บ่ได้ออก เกี๊ยวเป็นแบบคือเกี๊ยวเนาะแบบคือเกี๊ยวเกี๊ยวห่อเลย
福袋。
นี่น้ำน้ำลายไหลเลย บ่ได้กินเสฉวนมาเฮิงเลย จ้า
金针菇。
ปิ้งจีน อืมมีหนังหมูเป็นสั้นเป็นสั้นอยู่
搜索你姐日常来看直播哈，艾特在下方。
คำโตๆ
红烧肉。
อืม มึงไปเบิ่งมาแล้วก็กินได้ได้วะ
搜索你姐日常来看直播哈，艾特在下方。
กาเบิดไปเลยเนาะทุกคนเป็นได เป็นไดหิวเข่าวขึ้นมาอยู่บ่ บอกเลยว่าอ้ายพุดเบิ่งมานี่แบบน้ำลายไหลน้ำทุกคลิปเลยได้ทุกคนใครมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะทุกคนเนาะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่อ้ายพุดอัพลงเนาะ
Wow.